กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่องอาร์ตพเนจร เราจะพาไปเที่ยวกัน
โอ้ ในป่าดงพงไพร รถซิ่ง camping นี่ครับรถซิ่ง camping ครับ <laughs> รอบที่สองแล้ว สภาพ ทำไม ห่างหักมาแล้วดึงกลัวตกอ่ะ เป็นไงครับ ซิ่งก็อยากซิ่ง แคมป์ก็อยากแคมป์ อย่าไปกลัวครับ ใจรัก camping อย่ากลัว แม็กระเบิดหมด เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน รถเก่งตามลายเราเลยอะ
เก่งมาบอกว่าถ้าคันนี้ไปได้กูก็ไปได้วะ เตี้ยพอกันได้วะ พี่หมูก็ไปเร็วไม่ได้มีเก่งอยู่หน้า
โอ้โหสายเตี้ยอยากแคมป์ทั้งนั้นเลยข้างหลังเต็มคาราเบล แหมมีรถขับสี่จะไปวิ่งถนนดำได้ไง คันหน้านะไม่ใช่คันเรา <laughs> ลุยครับลุย กลางป่าดงพงไพร โอ้โหของกินเต็มข้างทางเลย <laughs> มีเสื้อผ้าขายด้วยนะครับใครอยากมาจัดให้เลยนี่ <laughs> รถเก่งก็เข้าได้นะ ทำอะไรกัน มาทำไมกันครับผมถามนะ
พาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร
เมฆหนัก
กลางปลาออกแล้วก็ช่วยบอกกูด้วยนะว่าปลาเผาเป็นสภาพนี้
ใครคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน
พี่อะ
อย่าพาตัวเองเข้าไป
เข้าแล้วหนึ่ง
เพื่อคอยจะรับฟัง
ไม่เป็นไรฮะ
คนที่มองไม่
มาให้สุด
โอ้
เห็นแม้
มาให้สุด
โห
ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งต้องดีพร้อม
เฮียเอ้ยรูนี้กูจะไปท่าไหนดีวะเนี่ย
ไหม
เพื่อแลกกับก
ฮะ
ความรัก
ารให้ใครต้องยอมรับเรา
ดู นี่ ดูลายไปอะเด็ตัวเองถามได้ดูอะไร
ตัวเองเข้าไป
ชุ
ในพื้นที่ของใครเขาถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เราไม่ต้องขอ
มันได้หายใจแล้ว
ถ้าหากว่าใคร
เลยมา แหมเก่งติดเชียวนะ <laughs> เก่งติดเชียวนะ
ไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าหากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ขอ
เขาคนคิด ไอ้เนี่ย
และหากว่าใคร
ถ้ากูหลุดจากตูดไอ้นี่ไปกูก็ไม่รู้ไปไหนไหนแล้ว
ไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง
ขับเก่งไม่เคยรู้ลายหรอก แล้วไม่มีน้ำจริงวะปกติเขาว่าแต่ฝนไม่ตกเลย
เก็บเอาคว
มอไซค์แซงเราไปแล้ว
ให้มันแซงเหอะ
ามหวังดีของเธอ้ไว้
ไปแล ว
มันวิบากนะ
เก็บเอาความตั้งใจ
ยิ้มไรหนู
หนักเคลอะหมดแล้ว
ที่มากมา
เอ อ
ย
เนี่ยมีผัวขี่วิบากก็ต้องทำใจแบบนี้เนี่ย
เอาไว้ เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญกับ
นี่
ใช่เออใช่
การที่มีเราข้างกาย
นี่ที่พี่มาพักบ้านนี้แหละ
พาตัวเอง
นะอันนี้ถ่ายยัง
นี่ที่พี่มาพัก
เข้าไปในที่แห่งใด
โอ้ยทำทางแบบนี้ก็เสร็จอาร์ตดิครับ
ถ้าที่แห่งนั้นมันไม่ได้ต้องการเรา
มาก่อนแม่งมอไซค์บีเอ็มจอดเกินเลย
ขังตัวเองเอาไว้
อันนี้
ไม่กล้าข้าม
คลองสาม
เพื่อเป็นส่วนหนึ่ง
ไหน
เนี่ยป้ายบอก
เขาสถานที่ใดที่คู่ควรเรา
ไหนของสามอ่ะ
ป้ายสีน้ำเงินบอกเลยนะคลองสามเขาเขียนไว้
สักวันจะเข้าไปอยู่เอง
ใช่เหรอ
เก่งมาไหมเก่งถึงยัง
มาแล้วคิดอยู่เหมือนกัน
อย่าพาตัวเอง
จะเอาไงดีวะ
อุ้ยดูข้างหน้าที่มันลงมาตีตัวเอง
เข้าไปเป็นความสุขใคร
ฮะ
ให้ฉันไปก่อน
ใครคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน
มันให้เราไปก่อนนะ
อย่าพาตัวเองเข้าไป
อยู่ที่ลายครับอยู่ที่ลาย
เพื่อคอยจะรับฟังคน
โอ้โห
โอ้
ที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา
รถเรายังกันหมูแต่หัวใจเรายังกับราชสีห์เลยนะ
<laughs>
ตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของใครเขา
แต่ตอนนี้ปอดเหลือนิดเดียวแล้วหายใจไม่ค่อยออก
ถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่
ไม่ต้องมองหรอกรถพี่อะไปเถอะ
เราไม่ต้องขอ
มองรถกูเถอะ
ถ้าหากว่าใคร
ปลาทั้งนั้นเลย
ไม่ชวนก็อย่าไป
ไม่ไปอะ
ถ้าหากว่าใคร
มันจะถึงไหนเที่ยวของมาเดือวะ
ไม่ให้ก็ไม่ขอ
ขนาดเก่งมาได้เลย
และหากว่าใคร ไม่มา
คนมาแล้วด้วยมืดตื้อๆเลย
เธอก็อย่ารอใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง
โอ้ยเฮียไอ้ก้อนนี้ โดมาเชียว
เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้
หนูลองไปหยิบเฟี้ยงมันได้นะ
ผล
เก็บเอาความตั้งใจที่
หนูได้ออกกล้องด้วยนะหนูลองไปหยิบเฟี้ยง
ใช่เหรอ
มากมา
เหลือเกินว่ะ
ย
อยากออกกล้องมั่ง
เก็บเอาไว้
ปลาเปิมหมดแล้วกู
เพื่อรอ
เละแหละ
สักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญ กับการที่มีเราข้างกาย
เหลือเกินจริงๆเหลือเกินจริงๆ
อย่าพาตัวเองเข้าไปในที่แห่งใด ถ้าที่แห่งนั้นมันไม่ได้ต้องการเรา
กลับไปออกไปนี่อย่าไปยกเลย เหลือเกินจริงๆเหลือเกินจริงๆ
ขังตัวเองเอาไว้
ไม่ใช่แค่หางนะปากบูแล้วตอนเนี้ย
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งเขาสถานที่ใดที่คู่ควรเราสักวันจะเข้าไป
โอ้โหหมดแล้วตัวเอง ไม่เหลือ อะไรละ
ปากบูมแล้ว
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ฟังเพลงนี้ซ้ำไป
ไหนว่ามาได้ไง
ก่อนจะนอนและตอนช้ำใจพร้อมกับรูป
โอ้ยลอยชุดพวกนั้นเพิ่งลงไปนี่หว่าป่าแตกหมดแล้วกว่า
วันเวลาเคลื่อนไป
นู่นนะ
สิ่ง
ใช่นั่นหรือเปล่าพี่หมูอะ
เดิมๆมันเวียนซ้ำไปแต่ไม่มีเธอ
ไม่ใช่มาด้าออกมา
ต้องหลบเขาก่อนไหม
ให้เขาลบเขานู่น
เคลิ
มาด้ายังสูง
้
ใช่ดิ
มยามเสียงเพลงกล่อม
มาเร็วๆมาด้า
อบอุ่นเหมือนทำนองอยากจะร้องเพลงเพียง
เฮ้ยมันจะมาเลี้ยวทางนี้แล้วนะ
ทัก ซบเธอดูอีกที
มาด้ามึงสูงนะ
เอ้ยมาด้ามีกระบะด้วยเหรอ
เอ้า
เพิ่งรู้เนี่ย
เยอะแยะ
เธอเหมือนเดิม
ท่านแน่อมยิ้ม
มึงเข้ามาทำไมมึงคงคิด <laughs> มึงไม่อยู่ของหนึ่งว่ะ
คนรอบตัวคลื่นเพลงแต่สมองของฉันสั่งเองให้คิดถึงเธอ
ใหญ่ของใหญ่ใหญ่ครับก่อนครับ
มันคงคิดว่ามึงไม่อยู่ของหนึ่งไอ้เหี้ยมึงเข้ามาให้รถมึง
นาฬิกาบรรเลงก่อนจะนอนฟังแทนเสียงเพลง
เฮ้ยได้อยู่ตีนแช่น้ำดุยดุยได้อยู่ตัวเองไง ข้างล่างอ่ะบอมมันใหญ่เออตรงนี้เขากั้นบอมแล้วนี่หว่า
และก็ฟังแทนเสียงเธอ
กูเชื่อตะหมูเลย
เคลิ
แม่งมาทีเข้าให้สุดเลยอะ
้มเมื่อเสียงเพลงกล่อม
เอาไปยาเอากล้องไหม
ฮะ
ถ้านำมีโดนไปชิ้นนึงยาเอากล้องมาละ
อบอุ่นเหมือนวัน
ไม่เอาเปียก
วานอยากจะย้อนเวลาลองไปคบกันดู
นึกว่าอยาก
ออกกล้องอยู่เลยถ้าตัดหนูทิ้ง
ไม่ตัด นี่ยังไม่ได้
จากนี
อันนั้นยังไม่ได้ตัดอันนี้เลยนะตัวเอง
้ฉันสัญญา
ผ่าแดง
ว่าจะรักเพียงแต่เธอ
เอา อื
ไปดิ
โอ้อีกที
ไปดิ
ลูกรักเดี๋ยวแม่ถูกหวยแล้ว
ไปดิ
เดี๋ยวเย็นนี้4 โมงลูกรักอดทนอีกนิด
ไปดิ ไปดิ มันจะเกินเพิ่มพูนด้วยนะลูก
จะรักเพียงแต่
แม่จะเอาเพิ่มพูนไปต่อขา เพิ่มพูนอาจจะขาสั้นไปหน่อย โดนครูท้องบ่อยเหลือเกิน
เพลงนี้ซ้ำไป
ไปดิ
ก่อนจะนอนและตอนช้ำใจพร้อมกับ
ถ้าลงร่องเดียวข่าวจบแน่เรา พูดเลยอ่ะ ไปดิไปดิ
วันเวลาเคลื่อนไปสิ่งเดิมๆมันเวียนซ้ำไปแต่ไม่มีเธอ
เองขึ้นนี้ดีกว่า ไปดิ
เคลิ้มยามเสียงเพลงกล่อม
ไปเด้
อบอุ่นเหมือนทำนองอยากจะร้องเพลงพิงพักซบเธอดูอีกที
ไปเด้ไปเด้
อืม คิดหนัก
แต่ก็ไม่มีเธอเหมือนเดิม
เด้ ไปเด้
สู้เขาลูก
คนรอบตัวคืนเพลงแต่สมองของฉันสั่งเองให้คิดถึงเธอ
ไปเด้ไปเด้ ไปเด้ ข่มใจตัวเองนะแต่ว่า ไปเด้ โอ้ย
นาฬิกาบรรเลงก่อนจะนอนฟังแทนเสียงเพลง
โดนไปที
และก็ฟังแทนเสียงเธอ
พวกงงอะ มายังไง
หยุดหายใจก่อนนะ
เพลอเมื่อเสียงเพลงกล่อมอบอุ่นเหมือนวันวานอยากจะย้อนเวลาลองไปคบกันดูอีกที จากนี้ฉันสัญญา ว่าจะรักเพียงแต่เธอ
เด้ไปเด้
ว่าจะรักเพียงแต่เธอ
ดีอย่างหนึ่งนะ หินไม่คม
ว่าจะรักเพียงแต่เธอ
อีก300 เมตรด้วยเหรอ สู้เขาวันพูด โอ้ย
โอ้มันต้องหาเหลี่ยมก่อนไม่หาเหลี่ยมแม็กระเบิดแน่ <laughs> ไป ยอมลงน้ำวะ อย่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บสิลูก
ข้างหน้าเหรอเรา ข้างหน้ายังสุดยัง หายใจ
เด้
หายใจไม่ออกแล้ว
โถ ไปเด้ <laughs> ต้องติดกล้องหน้ารถ ฝั่งนู้น เราก็มาถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะครับผมนี่นะครับเราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วครับ เพราะว่าเรามาถึงเราก็รีบกางเลยนะครับฝนลงครับโอ้โห ตอกสมอเทพไม่อยู่นะครับทุกคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวผมเอาไว้เฉลยท้ายคลิปนะครับรถเก๋งเข้าได้ผมบอกเลย เดี๋ยวผมเตรียมกางเต็นท์กันให้เสร็จก่อนนะครับปุ๊บ
พอกางเต็นท์เสร็จแล้วเราก็มาเดินเอา เท้าจุ่มน้ำกันนะครับ น้ำเย็นมากเลยครับผม วันนั้น วันที่1นะครับ ตอนที่ไปนะครับ ก็จะ น้ำเยอะนะครับ แต่พอวันที่2ตอนลงมาก็จะน้ำน้อยนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เราก็เดินมาแช่น้ำเล่นเดินไปซื้อของด้วยนะครับ เข้าไปข้างในไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าไม่มีร้านค้า มีร้านค้านะครับ อันนี้คลอง3นะครับ สุดทางแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นมันก็จะแวบๆนะครับ พอเราทำอะไรเสร็จเราก็มานั่ง ทอดอะไรกินกันนะครับ เพราะฝนพรำๆนะครับ ก็กินกันไปเรื่อย ทำกินกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ไอ้นี่มาซื้อของกันมาเยอะนะครับ อันนี้ทริปนี้ไปเที่ยว1วัน1คืนนะครับ ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันที่พวกเราหยุดงานกันนะครับ ใครที่จะเที่ยวแบบเราก็ นี่นะครับ เที่ยวใกล้ๆครับ ไม่ไกลครับ อันนี้จะบอกจังหวัดไว้ก่อนนะครับ อันนี้อยู่จังหวัดนครนายกนะครับ รถเก๋งเข้าถึง แต่ว่าต้องมีใจหน่อยนะครับ เราก็ทำอาหารกันกินไปเรื่อยๆครับ สังสรรค์ อันนี้มากับพี่นะครับ มากัน4คนนะครับ เอารถ ปาจิโร่มา1คันนะครับ แล้วก็ ผมเอาวีโก้แชมป์นะครับ ตัวเตี้ยเข้ามานะครับ ถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ของพี่เขาก็จะนอนบนรถนะครับ แล้วเราก็เล่นน้ำกันชุ่มฉ่ำมากเลยนะครับ ลงไปน้ำเย็นมากนะครับ สดชื่นมากเลย เป็นการพักผ่อนที่ดีมากนะครับ เอาตัวลงไปแช่น้ำนะครับ นี่ครับของกินเต็มหมดเลย ตอนกลางคืนก็นี่ครับ ก็ยังนั่งกินกันอยู่นะครับ เรื่อยๆ ทำของกินนี่นะครับ บรรยากาศตอนกลับแล้วนะครับ ก็จะรถผมก็จะเตี้ยประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้น้ำน้อยแล้วครับ ขาไปน้ำเยอะนะครับผม นี่ขาเข้าไปน้ำเยอะนะครับ ก็หินก็เยอะนะครับ รถเตี้ยก็ระวังหน่อยนะครับ ถ้าเข้าไป ถ้ารถสูงแบบนี้ก็ วิ่งใส่เลยครับน้ำ วิ่งใส่โขดหินไปเลยครับ นี่นะครับวันกลับ โอ้ยดูสภาพนะครับ ที่นี่ที่ผมจะบอกคือคลองมะเดื่อนะครับ จังหวัดนครนายก นี่สภาพรถผมตอนออกมา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า หมออาร์ตพเนจร อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับ